คุณผู้ชมคะพาไปดูลูกค้าหัวร้อนค่ะร้อนจริงๆเอารถจักรยานยนต์เข้าไปที่ปั๊มจะเติมน้ำมันเต็มถังปรากฏว่าพนักงานปั๊มเติมให้แบบล้นถังโดนตบบ้องหูล่าสุดต้องเข้าแจ้งความเลยล่ะค่ะ นี่เป็นคลิปกล้องวงจรปิดบันทึกภาพนะคะพนักงานปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งสาขาพระรามห้าเขากำลังเติมน้ำมันอยู่ เติมให้กับรถจักรยานยนต์คันหนึ่งจากนั้นนี่ชายเจ้าของรถเหมือนกับจะไม่พอใจอะไรบางอย่างตบไปที่บ้องหูของพนักงานชาย
อืม
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไป
อืม
อืม
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาเจ้าของปั๊มก็เลยพาพนักงานเข้าไปแจ้งความที่สภ.บางศรีเมือง ผู้เสียหายเล่าแบบนี้นะคะบอกว่าวันเกิดเหตุลูกค้าบอกว่าให้หยุดเติมน้ำมันเพราะว่ามันใกล้จะเต็มถังแล้วซึ่งเขาก็หยุดเขาหยุดนะแต่มันยังมีน้ำมันค้างอยู่ที่สายจึงทำให้น้ำมันเนี่ยล้นออกมานอกถัง
ครับ อืม อืม
อืม
ลูกค้าจึงตบเขาที่กกหูหนึ่งครั้งตอนนั้นเขาบอกโอ้โหตกใจมากแต่ก็ไม่ได้ตอบโต้อะไร ต่อมาผู้ก่อเหตุเมื่อวานนี้เดินทางเข้ามาเจรจาค่ะมาขอโทษขอโทษพนักงานแล้วบอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยพนักงานเติมน้ำมันล้นถังเขาจึงใช้มือเสยเข้าไปเพื่อที่จะบอกให้หยุดเท่านั้น
อืม
ไม่ได้ตั้งใจทำร้ายร่างกาย
อืม
แต่ว่าคลิปเนี่ยมันไม่ใช่การเสยค่ะ คลิปมันชัดเจนกว่านั้นอ่ะไปฟังเสียงกันค่ะ
มือเราก็เลยต้องการเตือนสติเขาแค่นั้นเองครับเขาตกใจแล้วเขาไม่ยอมปล่อยมือเราก็เลยต้องการเตือนสติเขาแค่นั้นเองครับผมก็มาเพื่อขอโทษเจ้าของปั๊มแล้วขอโทษน้องเขาด้วยซึ่งเป็นการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกันวันนั้น
เออ
เป็นการสื่อสารที่ไม่เข้าใจเป็นการเตือนสติเออพี่ครับ
อืม
อันนี้ยื่นมือไปนี่ไม่ได้ไปเสยแล้วนะคะนี่ยื่นไปจับมือขอโทษขอโพยกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
<laughs> ครับ
น้องพนักงานที่ปั๊มที่โดนทำร้ายก็ยินดีที่จะถอนแจ้งความให้ซึ่งผู้ก่อเหตุก็สัญญาว่าเอาละเดี๋ยวจะไม่หัวร้อนจะไม่ทำพฤติกรรมแบบนี้อีกแล้วค่ะ
อืม
ครับ
อ่ะจบลงด้วยดีได้นะครับก็โอเค